ในวันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่ถือเป็นหนึ่งในตำนานของวงการยานยนต์ นั่นก็คือ Toyota Corolla Toyota Corolla ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อเสียงของมันที่ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว และเป็นหนึ่งในรถที่มีความนิยมที่สุดในโลก ถ้าพูดถึงรถยนต์ที่มีความทนทาน ขับขี่ง่ายและประหยัดน้ำมัน Toyota Corolla คือคำตอบที่หลายคนเลือก เริ่มต้นจากประวัติของ Corolla กันก่อน โคโรล่าเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยโตโยต้าได้วางตำแหน่งให้มันเป็นรถที่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน แต่ในขณะเดียวกันก็มีการออกแบบที่ทันสมัยและมีสมรรถนะที่ดี จึงทำให้มันสามารถแข่งขันในตลาดได้ดีมาก ในช่วงเวลานั้นโตโยต้าโคโรล่าไม่ได้เป็นแค่รถยนต์สำหรับคนญี่ปุ่นเท่านั้น แต่มันได้กระจายไปสู่ตลาดต่างประเทศอย่างรวดเร็ว และได้รับความนิยมในหลายประเทศ เมื่อโคโรล่าผ่านการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันก็ได้กลายเป็นรถที่มีหลายรุ่นย่อย รวมถึงมีตัวเลือกของเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์ขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมันไปจนถึงเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังสูงขึ้น สำหรับรุ่นที่เราเห็นในปัจจุบันนั้น โตโยต้าโคโรล่าได้รับการพัฒนาทั้งในเรื่องของดีไซน์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเช่นระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่มีความปลอดภัยสูง ในส่วนขององค์การออกแบบโตโยต้าโคโรล่ารุ่นใหม่มีการปรับโฉมให้ดูทันสมัยมากขึ้น ด้วยการเพิ่มความเฉียบคมในเส้นสายของตัวถัง ที่มีความเรียบหรูแต่ก็ไม่สูญเสียความคงทน ซึ่งเป็นจุดเด่นของโตโยต้าอยู่แล้ว การออกแบบของโคโรล่ารุ่นใหม่ยังคงมีการเพิ่มช่องระบายอากาศในส่วนหน้าเพื่อให้รถมีการระบายความร้อนที่ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือการปรับปรุงเรื่องระบบกันสะเทือนที่ทำให้การขับขี่นั้นนุ่มนวลขึ้นในทุกสภาพถนน สำหรับเครื่องยนต์ของ Toyota Corolla รุ่นใหม่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรที่ให้พละกำลังที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล เครื่องยนต์นี้ไม่เพียงแต่ประหยัดน้ำมันเท่านั้น แต่ยังมีความทนทานสูงซึ่งเป็นลักษณะที่โคโรล่ามีชื่อเสียงมาตั้งแต่รุ่นแรกแรกนอกจากนี้ยังมีระบบไฮบริดที่สามารถช่วยลดการใช้น้ำมันได้ดีเยี่ยม เหมาะกับผู้ที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Corolla คือความปลอดภัยที่ได้รับการยอมรับจากหลายองค์กร หนึ่งในระบบที่ติดตั้งอยู่ในโคโรล่าคือระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบไปด้วยระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบช่วยการขับขี่ในเลนและระบบเบรกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการขับขี่ในทางหลวงที่มีความเร็วสูง ในด้านนะคะองค์การขับขี่โตโยต้าโคโรล่าเป็นรถที่มีความมั่นคงและความสะดวกสบายในการขับขี่สูง เมื่อเราขับขี่โคโรล่าในเมือง เราจะรู้สึกถึงความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ในสภาพการจราจรที่คับคั่ง ส่วนการขับขี่ในทางหลวงก็ไม่มีปัญหา เนื่องจากเครื่องยนต์ให้พลังงานเพียงพอสำหรับการเร่งแซงได้อย่างง่ายดาย ในด้านนะคะองค์การประหยัดน้ำมันโตโยต้าโคโรลล่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ผู้ขับขี่ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญ ด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมัน และการพัฒนาในเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์ทำให้โคโรลล่าเป็นรถที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งในเมืองและนอกเมือง โตโยต้าโคโรลล่าจึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีความทนทาน ขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันและยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย หากคุณกำลังมองหารถที่สามารถใช้ได้ในระยะยาว โตโยต้าโคโรลล่าก็เป็นคำตอบที่ไม่ผิดหวังแน่นอน สุดท้ายนี้ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เจ ดี เอ็ม Auto ของเรากันนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ